กินตามตังกูก็ขอสวัสดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ Fortuner Legender นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะครับ เพราะเราไม่เน้นโฟนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางครับ แต่งไปทั้งหมด 8,700 บาทนะครับ แต่งเพิ่มนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ที่จับครอบมือนะครับ เป็นลาย Kevlar นะครับ ฝาถังนะครับ ฝาถังก็ลาย Kevlar นะครับ แล้วก็แต่งสไตล์กินตามตังกรูนะครับ ประหยัดเอาเน้นประหยัดนะครับ แล้วก็ตัวคาดเอวนะครับ 2,800 แล้วก็กันลายนะครับ 1,800 บาทนะครับ ก็เอาไว้ให้พี่น้องดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถนะครับ ที่เราไม่เน้นแรงนะครับ แล้วก็เน้นหรูหราเรียบง่ายนะครับ ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ของกินตามตังกรูนะครับ ที่อยากนำเสนอนะครับ เราไม่ได้ไปใส่สเกิร์ตหรือท่อคู่นะครับ เพราะว่า Legender รุ่นนี้นะครับ ตอบโจทย์มาแล้วคือ แต่งให้เราเสร็จแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ให้เราได้มีโอกาสได้รถใหม่นะครับ เพราะว่า รถฟอร์ดคันเก่าเราก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเกียร์นะครับ แล้วก็มันเป็นพฤติกรรมการขับขี่ของเราเองนะครับ ที่เรากด kick down ไปทำให้เครื่องมันเร่งนะครับ รอบเครื่องเร่งจัดนะครับ ก็อันนี้ก็ขอเปลี่ยนสโลแกนนะครับ แต่งตามตังกรูนะครับ ไม่มีคนดูกรูก็ต้องแต่งนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ